สวัสดีครับผมครูเอกนะครับยำทาง Channel YouTube ครูเอกเลขพยากรณ์และทางห้องเลขเปลี่ยนเรียนรู้ศาสตร์เลขพยากรณ์นะครับผมเจอกันเป็นประจำทุกวันนะครับ เจ็ดนาฬิกาทาง Channel YouTube นะครับวันนี้เป็นเลขกลุ่มที่ ครูเอกรู้สึกว่านี่แหละ เลขที่ต้องการในการรีวิว <laughs> ก็คืออะไรก็คือเลขที่ไม่อยู่ในกระแสแถมเป็นเลขที่ เรียกว่าไม่ได้อยู่ในกระแสเบอร์มงคลไม่พอแถมเป็นเลขที่โอ้โห เวลาอ่านแล้วมันสนุกตัวเองรู้สึกสนุกเวลาที่อ่านแล้วมองไปในเชิงที่มันเป็นเชิงบวกของเลขนะครับ เพราะว่าผมเชื่อว่าหลายครั้งที่หลายคนเวลาที่ถามเข้ามาในในในช่องหรือว่าในเพจก็ตาม แล้วเขาสงสัยว่าเอ๊ะกลุ่มแบบเนี้ย ทำไมนะ คนที่ใช้เลขเนี่ยเขาถึงบางคนอาจจะไม่ใช่เบอร์ตัวเองแต่บางคนจะเป็นเบอร์คนอื่นแล้วแล้วสงสัยว่าไม่ทำ คือบางคนเนี่ยผมบอกเลยว่าประสบความสำเร็จจากเลขที่ไม่ได้อยู่ในกระแสเบอร์มงคลแต่ถามว่าสำหรับตัวผมเองแหละ ผมเจอค่อนข้างเยอะเพราะมันมีหลังไมค์มาเยอะแล้วพอมันได้ทำช่อง YouTube เกี่ยวกับเรื่องของการรีวิวเลขพวกเนี้ยเราเลยเข้าใจว่าหลายคนอยากจะทราบ นะครับหน้าที่ผมมีหน้าที่การแปลการอ่านให้ฟังนะครับส่วนใครจะใช้วิจารณ์ว่าอยากทำเหมือนเลขกลุ่มนี้ไหมอยากเป็นแบบนี้ไหมเดี๋ยวก็มาดูกันว่าเอาไปพิจารณาเองว่าชอบหรือไม่ชอบแล้วกันนะครับเลขวันนี้คือ สี่แปดหนึ่งศูนย์ นะ สี่แปดหนึ่งศูนย์ ครูเอกตั้งชื่อว่า บุกเบิกเส้นทางนะครับจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวมารับฟังรีวิวกันนะครับแน่นอนครับก่อนอื่นเราเริ่มจากการแยก กลุ่มพวกนี้ก่อนว่ามันมีที่มาที่ไปอย่างไรนะครับกลุ่ม สี่แปดหนึ่งศูนย์ นะครับประกอบไปด้วยเลขคู่นะครับ ที่ไม่ซ้ำกันเลยก็มีเลข หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ หนึ่งแปดแปดหนึ่ง แล้วก็ สี่แปดแปดสี่ นะครับผม หรือใครอยากจะชมเลขสามตัวที่เคยทำไว้แล้วก็จะมีเลขกลุ่มอ่า ศูนย์หนึ่งแปดแปดศูนย์หนึ่ง แล้วก็ หนึ่งแปดสี่สี่แปดหนึ่ง นะทั้งสองทั้งเลขคู่แล้วก็เลขกลุ่มสามตัวเนี่ยครูเอกทำไว้ไว้ครบหมดแล้วใครอยากจะขยายความกลุ่มนี้นะครับให้มันมากขึ้นก็สามารถกลับไปดูย้อนหลังได้นะครับผมอ่ะมานะครับบุกเบิกเส้นทางของเรากัน คำว่าบุกเบิกเส้นทางเนี่ย ที่ผมตั้งเพราะว่าเขาเป็นคนที่ ชอบริเริ่มทำอะไรจากสิ่งที่ไม่มีมาก่อน ให้เป็นสิ่งที่มีได้ดี คือเริ่มจากศูนย์น่ะเก่งแต่ไม่ใช่ว่าท้ายศูนย์เลยเริ่มจากศูนย์นะแต่เนื่องจากเรียร้อยเรียงมาแบบเนี้ย เขามีลักษณะของความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ที่จะทำสิ่งใหม่ๆขึ้นมาอยู่ตลอดเวลาเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับขอพูดสี่ตัวท้ายก่อนนะครับคนลงท้ายเลขศูนย์ครับ ไม่ได้เจอนานมากสำหรับเลขนี้สำหรับผมเนี่ยเลขศูนย์เนี่ย อธิบายง่ายๆก็คือเขาเป็นเลขที่ มีทุกอย่างในตัว ทั้งด้านบวกและด้านลบ สมมุติว่าถ้าใครถามผมว่าเลขศูนย์เนี่ย <coughs> ด้านลบคืออะไร ผมจะบอกว่าคุณคิดว่า ในหนึ่งถึงเก้าเนี่ย ด้านลบของเลขหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เจ็ด แปด เก้า อันไหนร้ายแรงที่สุด เลขศูนย์มากกว่านั้น แล้วถ้าในเชิงบวกล่ะ ผมก็จะถามกลับว่าเลขหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เจ็ด แปด เก้า เลขไหนที่มันแบบมีเชิงบวกและดูดีที่สุด เลขศูนย์มากกว่านั้น นี่คือความเป็นเลขศูนย์ครับ ก็คือเขาสุดโต่ง ทั้ง ทั้งบวกและลบ เพราะฉะนั้นถ้าถามถึงจินตนาการแน่นอนเขาอาจจะมีจินตนาการทั้งจากเลขเก้า เลขหก เลขสี่ เลขสอง ที่เป็นเลขจินตนาการนะครับ ได้หมด นะครับ ผมถือว่าจินตนาการเขาบรรเจิดมาก เพราะฉะนั้นคนคนนี้เริ่มจากสิ่งที่ไม่มีอะไรได้เก่ง คือถ้าเป็นคนดีๆก็คือเริ่มจาก แค่สงสัย เหมือนเลขสี่ แล้วก็ไปต่อยอดให้เหมือนเลขเก้า แล้วก็ไปสร้างสรรค์ให้เหมือนเลขหก ได้เก่ง เก่ง คือโคตรเก่งอ่ะ คนเลขศูนย์นี่โคตรเก่ง เก่งทุกอย่างนะครับ แต่แน่นอนนี่คือข้อดีนะครับ หัวไบรท์สุดๆ แต่ว่าข้อด้อยเขาแน่นอนครับ คือเขาเป็นคนที่ อืม ถ้า ถ้าเรามองว่าเลขหกเนี่ย ทำสิ่งที่ชอบเท่านั้น สิ่งไม่ชอบก็เลี่ยง คือ เลขศูนย์เนี่ยก็เหมือนเลขหก ทำสิ่งที่ชอบ แต่มันเหมือนเลขแปดไปด้วยคือไม่ชอบก็ทำ นึกออกใช่ไหมครับ แล้วถ้าข้อด้อยของเราล่ะ เลขหกเนี่ยข้อด้อยคือถ้าไม่ชอบไม่ทำก็เลี่ยงไป แล้วก็ไม่ปะทะรุนแรง แต่เลขแปดเนี่ยไม่ชอบแล้วก็ไปแรงๆได้เลย นึกออกใช่ไหม ผมมองว่าเป็นเหมือนเลขแปดร้ายแรงกว่าเลขแปดถ้าด้านด้อย อ่า อันนี้พวก หรือความกระตือรือร้น อ่า สมมติเป็นเลข เอ่อ เลขหนึ่ง มีความมั่นคงเด็ดเดี่ยว ถามว่ามีไหมเหมือนเลขหนึ่ง มี และมีมากกว่า ส่วนจะไม่เอาเลย นะครับ จะไม่เอาเลย แบบปัดความรับผิดชอบแบบ แบบไม่ ไม่สนใจเลย มีไหม มี มากกว่าทุกเลขศูนย์ถึงเก้า มีหมด เพราะฉะนั้นเลขศูนย์จึงเป็นเลขที่หลายๆสำนักเนี่ย เขามีความรู้สึกว่าไม่แนะนำให้ใช้ ตัวครูเอกเองจริงๆก็ต้องถามเจ้าชะตาก่อนว่า คุณเคยใช้เลขศูนย์ไหม คุณเคยมีประสบการณ์ไหม คุณรับได้ไหมกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น เพราะชีวิตคุณมันพลิกผันสุดๆนะ แบบขึ้นสุดลงสุด คุณไหวไหม ถ้าคุณไหว เนี่ยแหละ ก็ control ตัวเองให้ได้ ก็ดีเอง แต่ถ้าไม่ไหว แน่นอนว่าเพราะเลขศูนย์มันมีด้านลบของทุกเลข แล้วก็มันมีด้านบวกของทุกเลขก็จริง มันก็มีด้านลบของทุกเลขนะครับ เพราะฉะนั้นก็ถ้าคุณไหวจัดไป แต่ถ้าคุณไม่ไหวนะครับ ผมบอกเลย ถอยออกมาก่อน <laughs> ถ้าคุณไม่เคยใช้มาก่อนนะ ถอยออกมาก่อนนะครับ คือคนที่มีเลขศูนย์ในเบอร์เนี่ย ส่วนใหญ่ต้องเป็นคนที่แบบเหนือจริงๆ แล้วยิ่งเป็นตำแหน่งท้ายด้วยนะ คุณต้องเป็นคนที่แบบว่าความคิดคุณต้องแบบ มันเหมือน มันเหมือนเรานั่งนึกถึงว่าไอน์สไตน์ในสมองของอัลเบิร์ตไอน์สไตน์เขาเป็นยังไงนะหรือว่าสมองของพวกอัจฉริยะคนอื่นๆนะแบบสตีฟจ็อบส์เนี่ยเขาคิดอะไรอยู่ เราเหมือนไม่สามารถไปค้นอะไรในหัวเขาได้เลย เขามีมากกว่ามากกว่านั้นอยู่เรื่อยๆผมว่าเป็นเรื่องของอัจฉริยะ ซึ่งมันเข้าใจยากและมันก็ไม่สามารถจะ control อะไรได้เลย ถ้าคุณ control ได้คือจบแต่ถ้าคุณ control ไม่ได้คือโห ก็นั่นเหมือนกันก็สุดคือเป็นเลขที่สุดที่สุดในบรรดาทุกเลข แต่ถ้าจะหาใครที่แบบไอเดียบรรเจิดเท่าเลขศูนย์ไม่มีอีกแล้ว ส่วนใหญ่ที่ผมไม่ชอบรีวิวเพราะมันตรงหน้าจุดเนี้ยหน้าเลขศูนย์นะเพราะมันจะ เทียบยากเข้าใจยากนะครับ แต่นี่คือเลขศูนย์บวกลบ สุดทั้งคู่นะครับแล้วแต่เราพิจารณาจะชอบไหมแต่คราวเนี้ยจุดที่มันจะสามารถมองเริ่มมองออกแล้วของเลขกลุ่มนี้คือเลขหนึ่ง คนเนี้ยเมื่อไหร่ที่เขาโฟกัสหรือเขาจับอะไรสักอย่าง มันจะเกิดความชัดเจนขึ้นมาทันทีเหมือนกับแบบว่าคนเนี้ยปุ๊บจับอะไรก็ตามสิ่งนั้นต้องเกิด สิ่งนั้นต้องมีสิ่งนั้นต้อง ได้ทำ ทันที อ่าเวลาเจออะไรใหม่ๆปุ๊บเหมือนแบบ ผมผมว่าเลขศูนย์ท้ายแล้วมาตามเลขหนึ่งคือเหมือนมันกำลังก้าวเดินไปสู่สิ่งที่เขา ไม่รู้ได้เก่ง ไม่รู้ไม่พอคือเดินไปก่อน คิดไปก่อนทำไปก่อนจริงจังขึ้นมาทันทีถ้าสิ่งนั้นเขาแบบสนใจปุ๊บได้เริ่มเลย นะครับได้เริ่มได้เริ่มได้เริ่มเขาเป็นคนที่แบบจะบอกว่า เด่นด้านไหนเป็นพิเศษผมว่าเด่นเรื่องของการอย่างที่ผมพูดในคลิป เด่นของการเริ่มโดยไม่มีอะไรเลย ได้ดี เป็นเหมือนตุ๊กตาล้มลุกอะ ล้มแล้วก็ลุกแล้วก็ล้มแล้วก็ลุกไม่ได้เครียดไม่ได้อะไร ไม่ได้ไม่ได้แบบจะต้องงั้นคืออ่าไม่ได้ก็ตั้งใหม่ไม่ได้ก็ตั้งใหม่ แล้วสังเกตดูนะครับศูนย์หนึ่งอ่ะถ้าเกิดอยู่ใน มันเป็นภาษา C นะที่ผมผมก็ไม่ได้เก่งเรื่องวิทยาศาสตร์แต่ว่าเป็นภาษา C คือภาษาเริ่มต้นของทุกอย่าง ใช่ไหมเริ่มต้นของคอมพิวเตอร์ที่เรามองเห็นพวกเนี้ยนั่นแหละ เป็นคนที่เริ่มต้นเก่งมากๆเพราะนั้นอะไรที่ใครที่ลงเลขหนึ่งศูนย์ท้ายนะบอกเลยคุณคือนักเริ่มต้น นักจับสิ่งที่ไม่มีมาก่อนให้มันเกิดขึ้นได้ อ่า เหมือนกับแบบว่าเวลาที่เราจะเริ่มยังไงดีถ้าเกิดมีคนกลุ่มเลขนี้อยู่ในอยู่ในกลุ่มนั้นนะ ไปถามเขาได้เลยเดี๋ยวเขาหาเรื่องที่ไม่มีแหละเอามาเริ่มให้ได้ นี่แหละครับนี่คือเป็นศูนย์หนึ่งนะ ส่วนข้อด้อยก็แน่นอนมันก็ไม่แน่นอนนะ <laughs> แน่นอนคือไม่แน่นอนบางทีอาจจะไม่ทำก็ได้ แต่เมื่อไหร่ที่แบบคนอื่นกำลังแบบ ดำเนินชีวิตปกติคนเรื่องนี้จะเริ่มละเริ่มอะไรที่แบบคนอื่นไม่เคยทำมาก่อนนะเนี่ยทำได้เก่งนะครับ ครับตำแหน่งต่อมาก็ยังทีเด็ดอยู่ครับการถ่ายทอดถ้าเมื่อไหร่ที่เขาจับว่าเขาจะทำอะไรขึ้นมาเขาจะทำมันอย่างจริงจังมาก นึกออกไหมครับเหมือน เหมือนคนที่กำลังออกเหมือนเหมือนวิ่งร้อยเมตรอะวิ่งระยะสั้นแล้วกันนะครับเหมือนวิ่งร้อยเมตรอะได้ยินเสียงปุ้งไปเลยใช้เต็มที่วุบ แต่คราวนี้ข้อด้อยของคนแปดหนึ่งศูนย์นะเวลาอยู่ท้ายมันจะฟุบเดียวเท่านั้นแหละ <laughs> เหมือนกับแบบเริ่มไว้ก่อนเริ่มไปเริ่มเริ่มไป <laughs> พอพอยาวๆขึ้นก็แบบ เริ่มตรงไหนนะ <laughs> จะมีอาการงงๆมึนๆอยู่บ้างนะครับเริ่มตรงไหนนะ เพราะนั้นก็เป็นคนที่เริ่มเก่ง แต่อาจจะแบบทำต่อระยะยาวไม่เท่าไหร่คือเริ่มมันจัดหนักจัดเต็มแต่คราวนี้ มันดันมีจุดเด่นตรงที่ว่า พื้นฐานเป็นเลขสี่มันเป็นเลขของการสื่อสารการสร้างของเนชั่นคนคนนี้ผม ผมให้นึกถึงคนที่ อ่า คนที่เหมือน เหมือน organize อ่ะเหมือน organize ที่แบบว่าเหมือนบริษัทบริษัทนึงบอกว่าคุณอ่ะเหมือนเหมือนเหมือน organ เหมือน organize ที่คุณไปทุกบริษัทได้ เรื่องอาหารเรื่องต้นไม้เรื่อง แฟชั่น เรื่องดนตรี คือคุณไม่เกี่ยงว่างานอะไร แต่ขอให้แบบว่าอ่ะเดี๋ยววันนี้ไปทำงานดนตรีนะที่เนี่ยไม่เคยมีใครทำมาก่อนเลย คุณก็ไม่ได้รู้สมมติว่าคนสี่แปดหนึ่งศูนย์ก็ไม่ได้รู้เรื่องดนตรีมากนะแต่เอ้าไม่เป็นไรทำได้ ผมรู้ว่าจะต้อง ไปหาอะไรยังไงคืออยู่ดีก็รู้ขึ้นมาทั้งนี้ก็ไม่รู้แหละแต่เดี๋ยวเดี๋ยวผมจัดการเองไปเริ่มได้ปั๊บไปสักพักผ่านงานไปสักพัก อ่าดนตรีเลิกไปเอ้าเดี๋ยวไปทำเรื่องอาหารหน่อยไปทำเอาไปทำอีเวนต์อาหารให้หน่อย เขาก็จะไปศึกษาเรื่องอาหารคือไม่เคยทำมาก่อนก็ก็สามารถทำได้ แต่ว่าถ้าถามว่าให้คนคนนี้ ไปทำสิ่งที่เป็นสิ่งใหม่ๆอยู่ตลอดเวลาจนยาวๆนานๆทำได้ไหม เขาจะเป็นคนที่แบบว่า มันจะไปปักไม่นานน่ะ หรือเริ่มต้นได้แต่พวกคุณไปสานต่อเองนะเดี๋ยวผมเริ่มให้คุณก็ตามเอง แล้วเขาจะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเพราะนั้นมันเลยเหมาะกับงานที่ต้องการความใหม่ๆท้าทายการเริ่มต้นเขาเริ่มต้นได้ตลอดแต่เขาแค่อยู่นานๆไม่ได้ เริ่มต้นทุกอย่างได้ตลอด ผมว่าถ้าคุณเรียนรู้เข้าใจคนเลขนี้นะคุณจะรู้สึกว่าก็ชีวิตมันสนุกอ่ะมันได้ทำอย่างนี้ถ้าคุณสนุกกับสิ่งนั้นอ่ะโอเคจบ แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าไอ้นี่มันหลักลอยมันไปเรื่อยมันไม่อะไรไม่จริงจังทั้งอย่างคือเขาจริงจังในสิ่งที่เขาเจอใหม่ๆนะเขาไปเรื่อยๆไง จริงจังกับการเริ่มต้นทุกครั้งแต่พอเริ่มไปสักพักรู้สึกว่าทุกอย่างมันมีการเปลี่ยนแปลงเขาก็จะเปลี่ยนเลย อาการจะประมาณนี้ครับ อาการจะประมาณนี้ มันก็เหมาะกับคนที่ ไม่ได้ฟิกว่าตัวเองจะต้องทำอะไรเป็นหลักเป็นแบบจะต้องอย่างนี้ ฉันจะต้องเป็นนักธุรกิจที่เกี่ยวกับ อสังหาอย่างเดียวอาจจะอยู่ดีทำอสังหาดีๆรู้สึกเบื่อ ไปขายกับข้าวดีกว่าอะไรเงี้ยก็ทำได้นะนึกออกไหมเขาก็เบี่ยงมามาทานกับข้าวขายกับข้าวเสร็จ ไม่เอาอ่ะไม่เอาไม่ชอบของกินละไปทานเสื้อผ้าดีกว่า ก็ไปอีก นึกออกใช่ไหมเออจะเป็นคนประมาณเนี้ยเริ่มต้นดี <laughs> แต่ทำรู้สึกอะไรที่ มันมันแบบจะต้องแบบยึดเขาอยู่กับที่เขาจะเริ่มเปลี่ยนแปลงแล้วนะครับ ประมาณนี้นะสำหรับเลขท้าย ส่วนด้านหน้าเป็นคนเงียบๆแปลกๆครับ คือคุยเก่งนะ เวลาเห็นต่อหน้าเหมือนคุยเก่ง แต่จริงๆแล้วมันคนค่อนข้างจะระวังตัว ไม่ค่อย ไม่ค่อยเปิดเผยอะไรกับใคร บางทีก็เปิด บางทีก็ไม่เปิด ดูลึกลับแปลกๆ แต่เห็นทีแรกเห็นต่อหน้าเนี่ยจะมีลักษณะ ก็เขาก็อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนั้น แต่เวลาคุยคุยไป เอ๊ะเหมือนเขาไม่ มันดูมีเลสไนตลอดเวลา เหมือนเขาไม่ค่อยเปิดใจ เหมือนเขาแบบ อ่ะเดี๋ยวดี เดี๋ยวไม่ดี เดี๋ยวอะไรเงี้ย หรือแบบ เดี๋ยวคุยดี เดี๋ยวแบบอยู่ดีก็ เดี๋ยวผมไปก่อนนะ อะไรเงี้ย เอ้ยคุยดีๆ ใครจะไปก่อน ทำไมไม่สนุกกับการคุยไปต่อ คือบุคลิกจะดูไม่ค่อยน่าดึงดูดเท่าไหร่ แต่ก็ไม่ได้แบบเหมือนกับแบบปิดกั้นตึงตลอดเวลา แต่ไปปิดกั้นตอนที่แบบ คือเหมือนอย่างที่บอกอยู่ข้างหน้าข้างหลังกลุ่มนี้คล้ายๆกันที่ว่าสักพักเขาจะเริ่มแบบ เดี๋ยวผมไปแล้วนะ อยู่กับที่ไม่ค่อยนิ่ง เลื่อนที่ไปเรื่อย เพราะงั้นบุคลิกแบบนี้ถ้าถ้ามองในแม่ของแง่ของการสร้าง connection ระยะยาวๆ หรือว่าแบบตอบรับอะไรพวกนี้มันอาจจะดูไม่น่าเชื่อถือไม่ จะบอกว่าไม่น่าเชื่อถือก็มันแล้วแต่คนชอบไงบางทีมันก็แค่เจอกันปั๊บแล้วก็ไปผ่านมาผ่านไปอะไรก็ได้แล้วแต่แต่ถ้าแบบ ต้องการแบบดึงดูดทางเพศหน้าตาดีสวยหล่อหรือว่าน่าเชื่อถือขนาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดูหนักแน่นอะไรพวกเนี้ยเขาอาจจะไม่ใช่เขาเป็นสไตล์ที่แบบอินดี้อ่ะ <laughs> เป็นตัวของตัวเองนึกออกไหมอยากทำอะไรก็ทำอะไรประมาณนี้นะครับทั้งหน้าทั้งหลังก็จะดูดูเข้าถึงยากนะแต่ผมมองว่ามันมีอิสระในตัวเองก็ดีนะนะครับสำหรับเลขกลุ่มนี้นะอ่านี่คือหน้ากับหลัง เรื่องต่อมาเรื่องการเงิน เป็นคนที่ ถามว่าหาเงินเก่งไหม เต็มสิบผมก็ให้สิบนะ เรื่องหานะเพราะพอพอมีเลขศูนย์ผมก็รู้สึกว่าถ้าเขาอยากจะหามันต้องได้ แล้วพอดีมันมีราหูมีแปดที่เห็นได้ชัดว่าโอเคคนเนี้ยถ้าอยากจะได้เงินได้ทองได้ทรัพย์อะไรมาเขาต้องตั้งใจแน่แล้วพอเป็นศูนย์ปุ๊บ ก็คือเออ ถ้าพูดถึงหามันต้องมี มันต้องมีมันต้องเปิดมาให้ได้ศูนย์สำหรับผมไม่ใช่การสูญเสียนะหมายถึงว่าไม่รู้จะเริ่มยังไงไม่รู้จะเริ่มตรงไหนแต่ถ้าเริ่มถ้าคิดออกแล้วเริ่มได้มันก็คือกระโดดก้าวไปมากกว่าคนอื่น ผมเลยมองว่าเรื่องหาเนี่ยเต็มสิบให้สิบ แต่คราวนี้มันก็ balance กันกับเรื่องเก็บอะ คือบางทีก็ไม่เก็บเลยบางทีก็ใช้แบบทีเดียวหมดอะไรเงี้ยก็มี ถือว่าการเงินผมเต็มสิบผมให้ห้าแล้วกัน <laughs> ห้าสิบห้าสิบนะครับเขาไม่ได้จะถามว่าฟุ่มเฟือยไหมก็ก็ไม่ถึงขนาดแบบเพราะบางทีมันก็หามาจนเกินที่จะต้องใช้ไง ให้ให้ให้ห้าสิบห้าสิบแล้วกัน นะครับพอมีเลขศูนย์ก็ต้องห้าสิบห้าสิบไว้ก่อนเพราะเดี๋ยวจังหวะนั่นเดี๋ยวก็มันก็มาเอง นะครับเรื่องการเงินก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนสุดท้ายเรื่องของความรัก อาจจะชอบเริ่มต้นใหม่คือคือถ้ามองในมุมดีนะเวลาคบใครแล้วรู้สึกไม่โอเค ก็เลิกกันไปไม่เป็นไรพร้อมที่จะเริ่มใหม่ได้เสมอ แต่ถ้ามองในมุมดีอีกมุมหนึ่งนะก็คือ เวลาทะเลาะทะเลาะกันเขาก็จะแบบลืมลืมเรื่องนั้นไปซะ เรามาเริ่มความรักกันใหม่นะแบบเอาแต่เรื่องดีๆคือถ้าเป็นคนดีกลุ่มนี้ดีมาก เข้าใจชีวิตมีสติมีสมาธิสามารถควบคุมอารมณ์ได้กลุ่มนี้ดีมาก แต่ถ้า คุมไม่ได้อารมณ์ไม่ดีมันไม่เอาใครเลยนะ ไม่สนด้วย <laughs> ไม่สนว่าใครจะคิดยังไงด้วยอยู่ดีก็เลิกไปเลยอะไรเงี้ยหรือแบบไม่เอาแล้วเบื่ออะไรเงี้ย อาการก็จะสุดโต่งหน่อยเรื่องของความรักนะครับ ถ้าให้คะแนนเหมือนเดิมเหมือนเรื่องการเงินเลยเต็มสิบก็ให้ห้า <laughs> ครับก็ต้องจัดการตัวเองกลุ่มเลขนี้นะถ้าเกิดว่าจัดการตัวเองได้นะครับดีมากๆทั้งหน้าทั้งหลัง นะครับแล้วก็ดีมากๆทั้งเรื่องการเงินและเรื่องความรักถ้าคุมได้นะ แต่มันจะยากค่อนข้างยาก เขาเป็นนักบุกเบิกที่พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลง แล้วก็เป็นนักบุกเบิกที่พร้อมที่จะ เริ่มต้นใหม่เสมอ นะครับก็ข้อดีข้อด้อยก็ตามที่ที่ว่าไปก็ลองไปพิจารณาดูว่า ตัวเองชอบไหมสำหรับคนที่ขอเข้ามาถ้ารู้สึกว่าโอเคหรือว่าเอ้ยเบอร์นี้มีคนทักว่าตัวเอง อย่างนี้ถ้ามันเป็นคือผมมองว่าไม่ว่าจะเป็นเลขอะไรก็ตามถ้าเกิดว่าชีวิตคุณอะ แนวทางมันเป็นประมาณนี้แล้วคุณรู้สึกชอบกับช่วงชีวิตแบบนี้หรือชอบกับตัวเองที่มันเป็นแบบนี้ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนครับ แต่ถ้ารู้สึกว่าเฮ้ยมันติดมันขัดมันรู้สึกเอ๊ะไม่ได้เอ๊ะไม่ได้อย่างนั้นอย่างนี้นั่นคือจิตคุณเริ่มเปลี่ยนละเลขที่อยู่ปัจจุบันมันอาจจะไม่ใช่รหัสของคุณละมันอาจจะเปลี่ยนไป นะครับก็ลองพิจารณาเปลี่ยนแปลงได้เช่นเดียวกันนะครับผมโอเคนี่คือภาพรวมทั้งหมดของ สี่แปดหนึ่งศูนย์ ที่นำมาฝากกันในวันนี้นะครับน่าจะตอบโจทย์ไม่มากก็น้อยเนาะสุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ Channel YouTube ครูเอกนะครับแล้วพบกันในคลิปถัดไปนะครับแล้วตอนนี้ครูเอกก็ยังเปิดรับสมัครการเรียนอยู่นะครับเราไปเรียนในช่วงเดือนตุลาคมนะปลายเดือนกันยายนต้นตุลานะครับใครที่สนใจสามารถโทรมาถามโดยตรงหรือว่าสอบถามเข้ามาในเพจใน YouTube ได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านมากครับสวัสดีครับ